นะครับแล้วเรามาดูส่วนนี้ด้วยกันนะครับ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหนังสือโบราณกาลได้บันทึกเรื่องราวของหนังสือที่บันทึกส่วนของโนอาห์กับลูกหลานของเขาผมอยากให้พี่น้องได้ฟังตรงนี้ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากจะทำให้เราเข้าใจเลยว่า ตอนนี้ผีโสโครกมันทำอะไรอยู่นะครับโอเคและสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตกาลมาเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นยังไงนะเดี๋ยววันนี้มาดูนะครับให้พี่น้องได้เข้าใจแบบเจาะลึกจริงๆนะครับว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในโบราณกาลเกี่ยวข้องกับลูกหลานของโนอาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างเรื่องราวของผีโสโครก กับโนอาห์และเหล่าลูกหลานของเขามีบันทึกไว้ในหนังสือของชาวยิวโบราณซึ่งคนยิวรู้จักเล่มนี้ดีนะครับไม่ได้เป็นเรื่องแปลกใดๆ นะครับมาดูให้พี่น้องได้เจาะลึกกันไปว่า มันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ ในสัปดาห์ที่3ของจูบิลี่นี้หมายถึงช่วงเวลาที่โนอาห์มีชีวิตอยู่นะครับ ผีโสโครกเริ่มล่อลวงลูกหลานของโนอาห์ให้หลงทางคือวิญญาณชั่วผีโสโครกพวกนี้ล่อลวงทำให้คนลูกหลานของโนอาห์เนี่ยทำผิดต่อพระเจ้าเยอะมากมาย และวิญญาณพวกนี้ทำลายล้างพวกเขา หมายถึงทำลายลูกๆของโนอาห์บุตรชายของโนอาห์ก็มาหาโนอาห์บิดาของพวกเขา และพวกเขาก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับผีโสโครก ที่ชักนำให้หลงผิดและกระทำให้ตาบอดไป และได้ฆ่าบุตรชายทั้งหลายของพวกเขา ลูกหลานของโนอาห์มีเยอะมากเลยครับจากเชมฮามยาเฟต แล้วลูกหลานในสายตระกูลของโนอาห์เนี่ย เริ่มแพร่ขยายเริ่มเกิดลูกเกิดหลานมากมายในแผ่นดินโลกแต่อย่าลืมฮะ ในช่วงเวลาที่น้ำท่วมโลกจบเรียบร้อยแล้ววิญญาณของพวกเนฟิลิมยังอยู่พระเจ้าสาปเขาไว้ในหนังสือของเอโนคบอกว่าเจ้าเป็นจิตวิญญาณที่เกิดมาจากโลกเจ้าจะต้องอยู่บนแผ่นดินโลก อย่าลืมครับ ยังมีโนอาห์และลูกหลานเขาอยู่บนแผ่นดินโลกและผีโสโครกพวกนี้ ที่เป็นผีของคนยักษ์ที่ตายไปเพราะน้ำท่วมที่ตายไปในสนามรบ มันยังอยู่บนโลกครับ มันยังอยู่บนโลกและมันยังก่อกรรมทำเข็นยังเบียดเบียนลูกหลานของโนอาห์ไม่เว้นแต่ละวันหลังจากน้ำท่วมโลกจบไปแล้ว และเขาโนอาห์นะครับหมายถึงโนอาห์ตัวโนอาห์เองเนี่ยได้อธิษฐานต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพวกของเขาและกล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้าแห่งดวงวิญญาณของมนุษย์ทั้งหลาย ผู้ทรงเมตตาข้าพเจ้า และได้ทรงช่วยข้าพเจ้าและลูกๆของข้าพเจ้าให้พ้นจากน้ำท่วมใหญ่นั้นและไม่ได้ทรง ทำให้ข้าพระองค์พินาศ เหมือนที่พระองค์ได้ทรงกระทำแก่บรรดาบุตรแห่งความพินาศ โอเคบุตรแห่งความพินาศคือใครครับ หนึ่งเลย ภาษาอังกฤษตรงนี้หรือว่าภาษารากศัพท์เดิมใช้คำว่า son of perdition หรือลูกแห่งความพินาศ แต่ son เนี่ยใช้พหูพจน์ หมายถึงคนชั่วในช่วงเวลา ที่พระเจ้าเทน้ำท่วมลงมารวมถึงคนยักษ์ด้วย รวมถึงคนชั่วในยุคนั้นด้วยนะครับพระเจ้าทำลายโลกเขาด้วยน้ำโนอาห์อธิษฐานงี้ทำให้เราเห็นว่าน้ำท่วมนั้นจบไปแล้วนะครับเพราะพระคุณของพระองค์ ยิ่งใหญ่ต่อข้าพระองค์ยิ่งนักและความเมตตาของพระองค์มีต่อจิตวิญญาณของข้าพระองค์ก็ยิ่งใหญ่ ขอพระเมตตาของพระองค์ จงประทานแก่บุตรชายของข้าพเจ้าเถิดและอย่าให้บรรดาวิญญาณชั่ว มาครอบงำพวกเขาเถิดอย่าให้วิญญาณชั่วมายุ่งเกี่ยวกับลูกๆของข้าพเจ้าเถิดพูดง่ายๆเกรงว่าพวกมันคือพวกวิญญาณชั่วจะทำลายพวกเขาไปจากแผ่นดินโลกเสียเห็นไหมครับ นี่คือคำอธิษฐานขอต่อพระเจ้า แต่ขอทรงอวยพร ข้าพเจ้าและบุตรชายของข้าพระองค์เห็นไหมครับ เพื่อเราจะได้เพิ่มพูนและเกิดลูกดกและเติมเต็มแผ่นดินโลก และพระองค์ทรงทราบว่าเหล่าทูตสวรรค์ผู้สังเกตการของพระองค์ซึ่งเป็นพ่อของวิญญาณเหล่านี้ได้ประพฤติอย่างไรในสมัยของเราเห็นไหมครับ โนอาห์รู้ตลอดเลยว่าวิญญาณโสโครกพวกนี้ก็คือวิญญาณของพวกคนยักษ์นั่นเองซึ่งพ่อของพวกมันก็คือ the Watchers ทั้งหลาย เห็นภาพไหมครับทูตสวรรค์ผู้สังเกตการคือพ่อของพวกมัน นะมันได้ประพฤติอย่างไรเลวร้ายขนาดไหนในสมัยของโนอาห์ และสำหรับวิญญาณเหล่านี้ที่ยังมีชีวิตอยู่มันยังอยู่เห็นไหมครับมันยังก่อกรรมทำเข็ญอยู่บนโลกนี้ โนอาห์ขอต่อไปครับ โปรดจองจำพวกมัน และมัดพวกเขาเห็นไหมมัดพวกมันกับพวกเขาเนี่ยทั้งหมดนะครับเหมือนกัน ให้แน่นไว้ในสถานที่แห่งการลงโทษเถิด และอย่าปล่อยให้พวกเขาทำลายล้างบุตรชายของผู้รับใช้ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้า เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นความร้ายกาจและถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำลาย เห็นไหมครับคนยักษ์ มันเกิดมามีความร้ายกาจอยู่ในเนื้อแท้ของมันและมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องจักรแห่งการทำลายล้างแท้ๆวิญญาณชั่วพวกนี้ นะครับขอมัดพวกมันซะพูดง่ายๆนะครับโนอาห์ขอต่อพระเจ้า และอย่าให้พวกมันครอบงำวิญญาณของคนเป็นเพราะพระองค์เท่านั้นที่มีอำนาจเหนือพวกมันอย่าให้พวกมันมีอำนาจเหนือบุตรของคนชอบธรรมนะครับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปสืบไปเป็นนิจเถิดข้อ7บอกว่าและพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเรา ทรงบัญชาให้พวกเราผูกมัด ทั้งหมด ผูกมัดพวกมันทั้งหมด แต่ครับเรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ครับเรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ เมื่อ มีวิญญาณตนหนึ่ง ปรากฏตัว อ่านต่อครับ และมาสเตมา หัวหน้าของผีเหล่านั้นก็มาและพูดว่าโอเคมาสเตมามันได้ยินคำอธิษฐานของโนอาห์ที่มีต่อพระเจ้า และมาสเตมานั้นก็คือเหมือนกับหัวหน้าของพวก ผีโสโครกเหล่านี้แหละ นะครับข้าแต่พระเจ้ามาสเตมามันมาแล้วมันพูดต่อพระเจ้าขอต่อพระเจ้าว่าข้าแต่พระเจ้าพระผู้สร้างเห็นไหมครับ วิญญาณชั่วพวกนี้รู้ ว่าพระเจ้าสูงสุดเป็นพระผู้สร้างของจริงแต่มนุษย์บางคนเนี่ยไม่รู้แม้กระทั่งวิญญาณชั่วรู้แต่มนุษย์ยังปฏิเสธพระเจ้าอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ ขอให้บางตัวเห็นไหมครับขอวิญญาณบางตัวให้อยู่กับข้าเถิด และให้พวกมันฟังเสียงของข้า และทำทุกอย่างที่ข้าจะสั่งกับพวกมัน เพราะถ้าไม่เหลือไว้ให้ข้าบ้างข้าจะไม่สามารถสนองความปรารถนาของข้ากับบุตรมนุษย์ได้เห็นไหมข้าจะไม่สามารถสนองความปรารถนาของข้ากับบุตรมนุษย์ได้เลย สนองความปรารถนาของมันคืออะไร ทำสงครามไงครับต่อสู้ไงครับล่อลวงไงครับนี่คือความปรารถนา ของวิญญาณโสโครกทั้งหลายและหัวหน้าของมันมาขอร้องพระเจ้าบอกว่าอย่ามัดให้หมดได้ไหม <laughs> ดูครับอเนจอนาถมากเลยนะครับ มาเซมาได้บอกว่าเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นไปในทางเสื่อมเสียและผิดไปก่อนการพิพากษาตัวข้าหมายถึงการพิพากษาตัววิญญาณชั่วหรือวิญญาณผีโสโครกพวกนี้ยังไม่มาถึงเพราะว่าถ้าพระเจ้าจะมัดไว้เลยเนี่ยมันจะดูผิดไปจากช่วงเวลาที่ควรจะเป็นพูดง่ายๆนะครับไอ้วิญญาณชั่วพวกนี้มันรู้เรื่องเวลาของพระเจ้าด้วยนะเหลือเชื่อจริงๆ นะครับมันรู้ว่าจะมีการพิพากษาตัวมันแต่ว่าขออย่าพิพากษาตัวพวกมันก่อนได้ไหม ขอปล่อยพวกมันไว้บางตัวเพราะว่าความชั่วของบุตรทั้งหลายของมนุษย์นั้นใหญ่หลวงยิ่งนักเห็นไหมครับวิญญาณโสโครกพวกนี้มันมีช่องผ่านทางความชั่วหรือความบาปของมนุษย์ ยิ่งมนุษย์ทำบาปมากขึ้นเท่าไหร่วิญญาณชั่วพวกนี้มันยิ่งมีพละกำลังสูงส่งมากยิ่งขึ้นเพราะการล่อลวงของมันนั้นจะสำเร็จมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นแล้วพี่น้องลองคิดดูสำหรับคนยุคเราครับวิญญาณพวกนี้มันมีพลังมากยิ่งขึ้นเพราะคนรุ่นเรา หลงผิดมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ไม่รู้ซะแล้วว่าตัวเองเป็นผู้ชายไม่รู้ซะแล้วว่าตัวเองเป็นผู้หญิงเห็นไหมครับนี่แหละ ทำให้ความชั่ว และแผนการและความปรารถนาของวิญญาณกบฏของผีโสโครกพวกนี้ มันสามารถทำตามความปรารถนาทรมานมนุษย์ ผู้ที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าได้ในทุกรูปแบบเห็นภาพไหมครับแต่พระเจ้ายังทรงพระเมตตาอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูต่อและได้บอกเพิ่มเติมอีกว่าและ พระองค์ทรงตรัสว่า ให้1 ใน 10ของพวกมัน คงอยู่ต่อหน้าเจ้าหมายถึง ยังมีผีโสโครกเหลืออยู่1 ใน 10มันจะอยู่ต่อหน้า มัสเตมาผู้ซึ่งเป็นหัวหน้าผีโสโครกนี้ต่อไป และให้9ส่วน ลงไปในสถานที่แห่งการลงโทษเสียโอเคเห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่พระเจ้าเมตตาแล้วนะส่วนที่เกิดขึ้นในแผ่นดินโลกในวิญญาณชั่วผีโสโครกพวกนี้ที่ยังอยู่ในแผ่นดินโลก ที่อยู่มาจนถึงในสมัยของพระเยซูเนี่ยแค่1 ใน 10ส่วนเท่านั้นของสิ่งที่มันควรจะมีนะครับอีก9ส่วนพระเจ้ามัดมันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่ชาวยิวโบราณกาลเขาบันทึกถ้อยคำของพระเจ้า ที่พูดกับมัสเตมาและหนึ่งในพวกเราโอเคตรงนี้ครับ ในข้อที่10เนี่ยเป็นคำพูดของวิญญาณชั่วแล้ว นะครับซึ่งมีการบันทึกไว้ด้วยนะครับมัสเตมามันได้พูดว่าและหนึ่งในพวกเราก็คือผีโสโครกเนี่ย พระองค์ทรงบัญชาให้พวกเราสอนตำรับยาทั้งหมดแก่โนอาห์ว้าวแสดงว่า ผีโสโครกพวกนี้มันรู้ตำรับยาโบราณในการรักษาโรคด้วยในสมัยโบราณกาลครับ เพราะพระองค์ทรงทราบว่าพวกเขา หมายถึงมนุษย์เนี่ยจะไม่ดำเนินในความเที่ยงธรรมมนุษย์จะไม่อยู่ในความชอบธรรมตลอดหรือจะต่อสู้ในความชอบธรรมหมายถึงว่ามนุษย์จะไม่ต่อสู้ยืนหยัดเพื่อความชอบธรรมตลอดไป เพราะฉะนั้น พระเจ้ารู้แล้วว่าถ้าวิญญาณชั่วบางตัวเนี่ยเกิดการครอบงำคนบางคนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย ก็ให้หนึ่งในพวกวิญญาณพวกนี้ที่มันรู้ความลับเรื่องยาตำรับยาทั้งหลายเนี่ยให้มันบอกลูกหลานโนอาไว้เผื่อว่าถ้าลูกหลานโนอาไม่ดำเนินในความเที่ยงธรรมแล้วเกิดมีโรคภัยไข้เจ็บอะไร อย่างน้อยก็รู้ตำรับยาที่จะรักษาโรคเหล่านั้นได้เห็นภาพไหมครับ นะตรงนี้แหละส่วนที่น่าตื่นเต้นมากนะครับพออ่านไปแล้ว พระเจ้าบัญชาบอกว่าวิญญาณชั่วที่รู้ เรื่องราวของยานะครับยาตรงนี้ใช้คำว่าสมุนไพร และเราวิญญาณชั่วเนี่ย ได้อธิบายให้โนอาห์ทราบทั้งหมด ถึงยาที่รักษาโรคของพวกเขาได้บอกเลยเรียบร้อย รวมทั้งบอกให้รู้ถึงสิ่งที่ยั่วยวนพวกเขาด้วยหมายถึงบอกเลยว่าวิญญาณผีโสโครกพวกนี้มันล่อลวงผู้คนอย่างไรให้บอกวิธีมาว่าพวกแกล่อลวงลูกหลานของมนุษย์อย่างไรบอกมาด้วยเพื่อลูกหลานของมนุษย์จะได้มีภูมิคุ้มกันนั่นเองนะดูพระเมตตาของพระเจ้านะว่าพวกเขาจะรักษาพวกเขาด้วยสมุนไพรจากแผ่นดินโลกได้อย่างไร และโนอาห์ก็จดทุกสิ่งลงไปในหนังสือเมื่อเราวงเล็บผีมันพูดนะครับสั่งสอนพวกเขาเกี่ยวกับยาทุกชนิดดังนั้นวิญญาณชั่วจึงถูกกันออกไปหมายถึงถูกแยกออกไปจากการทำร้ายบุตรชายของโนอาห์นั่นเองนะครับโอเคตรงนี้ส่วนนี้สำคัญมากพี่น้องฮะในส่วนที่เพิ่มเติม ต่อจากข้อความเหล่านี้ มันน่าอัศจรรย์มากเดี๋ยวผมจะอธิบายให้พี่น้องเห็นภาพทีละส่วนว่า ตำรับยามันไปอยู่ที่ใครและเขาโนอาห์เนี่ยได้มอบทุกสิ่งที่เขาเขียนไว้ ให้กับเชมลูกชายคนโตของเขา เพราะเขารักเชมมากยิ่งกว่าบุตรชายทั้งหมดของเขา โนอาห์ ล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของเขาและถูกฝังไว้บนภูเขารูบา ในแผ่นดินอารารัตเขามีอายุได้950ปีอายุทุกอย่าง เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยตรงกับพระคัมภีร์นะครับอายุตรงกับพระคัมภีร์เลย แต่ว่าเรื่องราวที่พระวจนะของพระเจ้าในพระคริสตคัมภีร์ไม่ได้บันทึกไว้คือเรื่องราวที่โนอาห์อธิษฐานขอต่อพระเจ้าและพระเจ้าก็ทรงมัดเสีย9ใน10ส่วน และเหลือ1ใน10ส่วนให้เป็นผู้ฝัดล่อนในแผ่นดินโลกต่อไป เนื่องด้วย พระเจ้าทรงเห็นแล้วว่ายังไม่ถึงกำหนดเวลาของการพิพากษาวิญญาณโสโครกพวกนี้พระเจ้าจึงสามารถที่จะ ปล่อยมันไปและก็กีดกันมันออกจากบุตรมนุษย์ทั้งหลายแล้วมันก็พยายามหาลู่ทางที่จะกลับมาล่อลวงหรือสิงในชีวิตของมนุษย์ได้อีก โดยเฉพาะยิ่งลูกหลานของคานาอันนั่นเองนะครับเพราะอย่าลืมวิญญาณชั่วพวกนี้มันฉลาดพอมันฉลาด ระดับหนึ่ง และมันรู้ว่าประตูแห่งคำแช่งสาปนั้นเปิดในสายตระกูลของคานาอัน ตามสิ่งที่โนอาห์ได้สาปแช่ง ฮามกับคานาอันจำได้ไหมครับสาปแช่งเชื้อสายของฮามเนี่ย แล้วเราก็รู้ว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ย คำแช่งสาปมันกลับเข้ามาในแผ่นดินโลกอีก คานาอันได้เจอ พื้นที่ ของภูเขาเฮอร์โมน แล้วเขาได้เห็นบันทึกโบราณแล้วเขาได้รับการดลใจอะไรบางสิ่งบางอย่างจากพวกวิญญาณชั่วพวกนี้อีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายแล้ว วิญญาณชั่วพวกนี้ก็มีลู่ทางที่จะกลับมามีอิทธิพลในมนุษย์อีกจนได้โดยเฉพาะเชื้อสายของคานาอันที่เป็นศัตรูกับชนชาติอิสราเอลมาตลอดเวลา อย่าลืมครับ คนคานาอันมีพระของเขาคือพวกวิญญาณพวกนี้แหละและพระเจ้าของอิสราเอลก็ต่อสู้คานอำนาจกับผู้วิญญาณเหล่านี้มาโดยตลอดเพื่อจะสำแดงพระคุณของพระเจ้า สูงสุด รอคอยยาวนานจนถึงชีวิตของ พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์เองเห็นภาพไหมครับและยังไม่จบ ในหนังสือม้วนยังได้บันทึกอีกว่ามัสเตมาและวิญญาณผีโสโครกพวกนี้ มันยอม submit ตัวเองอยู่ภายใต้ ซาตานเพราะฉะนั้นมันไม่มีพ่อแม่ของมันแล้วถูกไหมครับแม่ของมันก็คือมนุษย์มันจะเป็นศัตรูกับแม่ของมันก็คือบรรดาผู้หญิงทั้งหลายและ200ตนที่เป็นพ่อของมันคือทูตสวรรค์ผู้สังเกตการที่กบฏต่อพระเจ้าโดนมัดเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นมัสเตมาหรือหัวหน้าของผีโสโครกพวกนี้และผีโสโครกอีก1 ใน 10 ส่วนที่ยังเหลือรอดอยู่ในโลกนี้ มันยอม submit ตัวเองอยู่ภายใต้ซาตานจนถึงวันพิพากษา นี่คือส่วนที่หนังสือโบราณกาลของพระเจ้าได้บันทึกเอาไว้โดยผู้สัตย์ซื่อของพระองค์และจำได้ไหมครับย้อนกลับไป ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผีโสโครก3ตัวพี่น้องเห็นไหมครับข้าพเจ้าเห็นผีโสโครก3ตัวรูปร่างคล้ายกบออกมาจากปากของพญานาคพญานาคคือ ซาตานนั่นเองทำให้ หนังสือม้วนโบราณที่ชาวยิวได้บันทึกเกี่ยวข้องกับมัสเตมาและผีโสโครกนั้นผมถือว่ามีความเป็นไปได้สูงมากเพราะผีโสโครกร่วมมือกับซาตานหรือพญานาคเรียบร้อยแล้ว มันยอม submit อยู่ภายใต้ซาตานเพราะว่ามันมีผลประโยชน์ร่วมกันคือทำลายมนุษย์เหมือนกัน ชัดเจนมากเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องเจาะลึกหนังสือ และเห็นภาพชัดเจนในเรื่องของหนังสือม้วนโบราณทั้งหมดพี่น้องจะเข้าใจว่าสิ่งต่างๆมันมีที่มาทั้งหมดรวมถึงวิญญาณในโบราณกาลไม่ว่าจะเป็น วิญญาณของเหล่าทูตสวรรค์กบฏวิญญาณชั่วผีโสโครกนะครับนะทั้งหมดนี้มันมีที่มาหมด และเมื่อเราเจาะลึกลงไป ซึ่งพี่น้องอาจจะหาฟังจากที่ไหนในประเทศไทยไม่ได้ไม่เป็นไรฟังที่นี่ นะครับพี่น้องก็จะได้แชร์เรื่องนี้ไปอย่างเพื่อนๆได้เข้าใจต่อไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในเรื่องของโลกฝ่ายวิญญาณผีโสโครกมันมีหัวหน้าด้วยเหรอมีสิ แล้วหัวหน้ามันยอม submit ต่อใครล่ะซาตานไงหนังสือม้วนโบราณกาลบันทึกไว้แล้ว นี่คือพระปัญญาที่สำคัญมากที่พระเจ้าไม่อยากจะให้เรามองข้ามและผมเองก็นำสิ่งที่ดีที่สุดมาให้พี่น้องได้รับฟังรับรู้เรื่องเหล่านี้เอเมนไหมครับนะเพราะฉะนั้นพี่น้องเข้าใจภาพทั้งหมดแล้วว่าวิญญาณชั่วมันมาอย่างไรมันคือผีของคนยักษ์นั่นเองนะครับ มันอยู่ภายใต้ใครแล้วตอนนี้มันทำงานแบบปัจเจกแยกวงแยกเดี่ยวเลยไหมไม่ใช่ครับมันอยู่ภายใต้ซาตานลูซิเฟอร์เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ในโบราณกาลมาซึ่งมันผลประโยชน์ลงตัว ทำลายมนุษย์เหมือนกันนะครับซึ่งพระเจ้าก็ตั้งไว้ ให้เป็น ส่วนหนึ่งที่จะฝัดล่อนคนทั้งหลายที่ไม่ได้เป็นของพระเจ้าและทำให้คนของพระเจ้าบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆเมื่อคนของพระเจ้าถูกทดสอบให้ทำผิดต่อน้ำพระทัยของพระเจ้า คนของพระเจ้าที่เป็นคนชอบธรรมผู้ชอบธรรมจะยืนหยัด ที่จะเดินตามพระเจ้า แม้ว่าการทดสอบจากพวกเหล่าวิญญาณโสโครกเหล่านี้จะเกิดขึ้นเกิดการข่มเหงเกิดการล่อลวงเกิดการต่อสู้เกิดการทำสงครามเกิดการอะไรก็แล้วแต่ คนของพระเจ้ายิ่งบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นโดยการถลุงโดยการผ่านสิ่งต่างๆด้วยการพึ่งพาพระเจ้าเห็นไหมครับว่าหนังสือของเอโนกเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากแล้วเราก็จะมองอย่างเงี้ยลึกๆไปในส่วนต่างๆมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะ